ก็สวัสดีผู้ชมทางช่อง Kpump Channel นะครับผม พบกับใบงานภาษาไทยนะครับผม เรื่องสุภาษิตสอนหญิงนะครับผม ในการเรียนรู้ที่ห้าครับผม ผมขอมาเราจัดให้ครับช่วงนี้อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผม เพราะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ช่วงนี้ อ้าว อ่านสุภาษิตสอนหญิง แล้วสรุปใจความสำคัญและข้อคิด ที่ได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับผม อันนี้เราก็ไปอ่านดูนะครับผม เรื่องสุภาษิตสอนหญิงมันมีมากมายเลยครับผม อันนี้ที่ผมสรุปมาก็คือเรื่องแรกนะครับผม หนึ่งนะครับผม การรักนวลสงวนตัวครับผม ผู้ใดเกิดเป็นสตรีอันมีศักดิ์บำรุงรักกายไว้ให้เป็นผล สงวนงามตามระบอบให้ชอบกล จึงจะพ้นภัยพานการนินทานะครับผม ก็ใจความสำคัญก็ นะครับผม ผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวนะครับผม เป็นสิ่งที่ควรกระทำครับผม ข้อสองครับผม ผู้หญิงเปรียบเสมือน แก้วมณีอันมีค่านะครับผม
เอาบ้างเอาถามคน
สาม การแต่งกายให้พองาม
เอาคือบอกใส่ใส่ของข้าตั้งเลย
สี่ การประพฤติตนดี ห้า อย่าชิงสุกก่อนหาม หก ตั้งใจทำงาน ของตนไม่ว่าหน้าที่ของตน เจ็ด ฟังแล้วคิดก่อนไม่พูดเพ้อเจ้อ
ตาไป
อันนี้เป็นใจความสำคัญนะครับผม
ไป
ของสุภาษิตสอนหญิงนะครับ ทีนี้เราไปดูข้อคิดที่ได้
อืม
ข้อคิดที่ได้ก็คือการรักนวลสงวนตัวเป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรกระกระทะภาวะ กระทำนะครับนี่ การกระทำตนให้มีค่า การแต่งกายพองาม ประพฤติใส่สระเลยครับผม ประพฤติตนดี ประพฤติ ตนดี ผู้คนต่างยกย่อง รู้จักขยัน
กระเป๋าแม่เลย
ทำงานเก็บเงิน
อะไรบ้าง
อดออมนะครับผม ตั้งใจทำงานของตนเอง
หอบออกไปนอกบน
แล้วก็ฟังหูไว้หูไม่พูดประจบประแจงครับผม อันนี้คือข้อคิด ที่ได้ครับผม
สะพายแอวเนาะ
เรามาดูแนวทางครับผม แนวทางก็จะคล้ายๆกันอันนี้ ไม่เชื่อคำพูดใครง่ายๆ เอาใจใส่ในงานของตนเอง รู้จักอดออม คิดก่อน ทำนึกถึงคำสอนของคุณพ่อแม่ ประพฤติตนเป็นคนดี แต่งกายพองาม
ป้าเนาะลาย
รักนวลสงวนตัว
ใส่กระเป๋า
อันนี้ครับผม นี่ก็เป็นใบงานที่หนึ่งนะครับผม สุภาษิตสอนหญิง นี่คือเรื่องนะครับ มันมีมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น มีสลึงพึ่งบรรจบให้ครบบาท อย่าได้ขาดสิ่งของต้องประสงค์ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนาน ครับผม ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม แล้วผมคลิปต่อไปสวัสดีครับผม